สวัสดีค่ะเพื่อนๆดูนะคะทุกคน ป้านุชจะไปหาเห็ดนะคะทุกคน ดู เป็นน้ำแข็งแล้วนะคะทุกคนค่ะโอ้ย จะไปหาเห็ดเนาะ วันนี้ <laughs> หนาวทุกคนค่ะ ดูนะคะ น้ำแข็งก็ หนาวเลยทุกคนค่ะดูนะ เต็มเลยนะคะทุกคนเนี่ย น้ำแข็งก็ลดแล้วทุกคนค่ะ เดี๋ยวป้านุชก็จะไปหาเห็ดอีกนะคะทุกคนค่ะวันนี้ ก่อนที่สโนว์จะลงมาเยอะกว่านี้นะ อันนี้แค่น้ำแข็งนะคะทุกคนค่ะดูนะ เย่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  ป้านุชจะพาเข้าป่าเห็ดนะคะทุกคนตามมาจ้าตามมา รถเป็นน้ำแข็งเลยเห็นไหม เป็นน้ำแข็งตอนนี้ก็ได้ แค่นี้เลยนะคะทุกคนจ้า ดูนะคะ ฮะ ดูนะโอเค เห็ดเขาก็จะขึ้นเป็นทางแบบนี้เนาะทุกคนค่ะ วันนี้ต้องใส่ชุดแบบนี้นะคะทุกคนค่ะ เขาเริ่ม เขามีใบอนุญาตเนาะให้ชาว ต่างชาติ ยิงหมูยิงเก้งยิงกวางนะคะทุกคนค่ะ ป้านุชก็ต้องใส่เสื้อเหมือนกันนะคะ ใส่เสื้อแบบเดียวกันเลยเนาะ เนี่ย ใส่เสื้อแบบนี้ <laughs> โอเค ก็กลัวเนาะทุกคนค่ะ เสียงปืนมาดังปุ้งปังปุ้งปังนะ ป้านุช กัน นี่ <laughs> ขี้หมู ก็กลัวนะคะทุกคนค่ะ ก็ต้องใส่ป้องกันไว้ก่อนเนาะให้เขาเห็น เดินไปทางไหนก็วับแวบวับแวบให้เขาเห็นนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวก็จะกลับเนาะทุกคน ป้านุชจะมาแค่ชั่วโมงเดียวเนาะก็กลัวเหมือนกันไงทุกคนเพราะว่าเขาเริ่มหาหมูกันแล้วมาทุกคนหมูเก้งกวางนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวป้านุชก็จะพาเก็บเห็ดให้ได้สักหน่อยนะ เดี๋ยวก็จะกลับ สักชั่วโมงนะคะทุกคน วันนี้อากาศเย็นมากทุกคนค่ะ ก็จะมีน้ำแข็งลงแล้วนะคะหนาวเนาะทุกคน ป้านุชมาป่าใหม่นี่ เมื่อวานนี้มาอีกป่าหนึ่งไงทุกคน อันนี้ป่าใหม่ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่แต่ว่ากลัวนะคะทุกคนค่ะ ก็เมื่อวานเต็ม เนี่ยเสียง เขาหาหมูหรือว่าไงแน่เลย เขาไม่ได้เดินหาอย่างบ้านเรานะคะทุกคนค่ะเขาจะมีห้างยิงเนาะ อ๋ออันนี้มอ bicycle เนาะจักรยานเสียงคนค่ะจักรยานมาไม่ใช่พวกนั้นเนาะ อันนี้พวกขี่จักรยานนะ เดี๋ยวป้านุชก็ จะทำคลิปใหม่นะทุกคน เดี๋ยวป้านุชเก็บเห็ดก่อนนะเดี๋ยวป้านุชจะให้ดูที่รถเนาะว่าจะได้เยอะไหมทุกคนค่ะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไงทุกคน เดี๋ยวป้านุชจะทำคลิปสั้นๆนะคลิปเนี้ยไม่ทำคลิปยาว ขนาดไม่ทำคลิปยาวแล้วเนี่ย <laughs> เดี๋ยวพาไปชมที่รถนะทุกคนจ๋าว่าจะได้เยอะหรือเปล่าตามมาชมจ้า
ตอนนี้ก็ออกจากป่ามาแล้วนะคะเพื่อนๆ
วันนี้ก็ได้เท่านี้นะคะทุกคนค่ะ มีเห็ดคอยวันขึ้นเหมือนกันนะคะทุกคนใหม่เลยเนาะขึ้นใหม่นะ แต่ป้านุชว่าไม่ค่อยเห็นไงไปหาแต่เห็ดดำนะคะทุกคนค่ะเนี่ย หาแต่เห็ด ขาส้มเนาะ ก็ได้เท่านี้นะคะทุกคน ไปประมาณ1 ชั่วโมงเนาะรีบเอารีบเอาเลยรีบถอนถอนถอนทุกคนขา เนี่ย มีแต่ดอกใหญ่ๆทุกคนนี่สวยงามสวยงาม มันก็เริ่มแก่แล้วไงดอกเล็กๆขึ้นตามมาอีกนะคะทุกคนขาเยอะมากทุกคนขา เต็มป่าเต็มดงเลยนะคะทุกคน ป่าเห็ดทัดคันตะแล แตกแล้วนะคะทุกคนแตกรอบที่3นะคะ เห็ดนี้แตกรอบที่3เนาะโอ้ย เดี๋ยวป้านุชก็จะจบคลิปก่อนนะคะทุกคนค่ะ จะรีบไปทำเห็ดเนาะ เดี๋ยวจะต้องไปทำความสะอาด เห็ดนี้ต้องทำความสะอาดอย่างมากเลยนะคะทุกคนค่ะ ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะเพื่อนๆจ๋า บ๊ายบาย รักนะจุ๊บจุ๊บ